รับสดงดเซ็น เฮ้ย นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมถึงมีป้ายแบบนี้อ่ะ
ที่ฉันต้องตั้งป้ายแบบเนี้ยทุกคนจะได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย งดเซ็น
แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวฉันน่ะเอาป้ายออกให้นะ
ไม่ต้อง ที่ฉันต้องตั้งป้ายเอาไว้เนี่ยเพราะว่าฉันเบื่อ ไอ้พวกที่มาเอาของในร้านของฉันแต่ว่าไม่จ่ายตังค์แล้วก็มาเซ็นเอาไว้อย่างเดียวพอฉันไปทวงเงินมันเนี่ยนะมันก็ทำเหมือนฉันเนี่ยเป็นขอทานมาขอเศษตังค์ของพวกมันทั้งๆที่เงินเนี่ยมันเป็นเงินของฉัน
และทำไมเธอถึงทำตัวน่าเกลียดแบบนี้ล่ะเฮ้ยฉันน่ะเข้าใจเธอนะแต่ว่าฉันก็จ่ายให้เธอตลอดนี่เธอให้ฉันเซ็นเถอะนะ ฉันเอาไม่กี่อย่างหรอก
ไม่ได้ จ่ายเงินตลอดงั้นเหรอจ๊ะแล้วบิลที่ค้างฉันไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมื่อไหร่หล่อนจะจ่ายเลยยะ
ที่รัก เสร็จยังเนี่ย ไม่นานจังฮะ
นี่แฟนฉันมาพอดีเลยอ่ะ เธอให้ฉันเซ็นเถอะนะงั้นเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยววันศุกร์อ่ะฉันมาจ่ายให้พร้อมกับของอาทิตย์ที่แล้วด้วย
นี่ ดูเอาไว้เลยนะแฟนของแกเนี่ยไม่เคยจ่ายบิลฉันเลยซักบิล จ่ายตังก็ไม่เคยตรงแถมยังผัดวันประกันพรุ่งอีกต่างหากถ้าภายในศุกร์นี้มันไม่จ่ายแล้วก็ แกเนี่ยจะต้องเป็นคนจ่ายแทน
<laughs> ฉันไม่เกี่ยวนะ ไปหาแฟนฉันดีกว่า
ถ้าคราวหน้ายังผัดอีกแล้วก็ฉันทวงอย่างจริงจังแน่ แหม แหมแหมแหมพวกนี้นี่
ขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยววันศุกร์อ่ะฉันมาจ่ายให้นะ
อึบตังอังลูกครบ
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะถ้าศุกร์หน้าไม่จ่ายนะเจอดีแน่ นี่พวกนี้
นี่ รีบๆไปฉันเซ็นไว้ยังไม่ได้จ่าย
เป็นอะไรเนี่ย
แน่ ที่ว่าจะจ่ายศุกร์เนี่ยศุกร์ไหนกันจ๊ะศุกร์นี้ศุกร์หน้าหรือว่าศุกร์ชาติหน้ากันแน่
แม่ค้านี่ดูสวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแถมหุ่นดีด้วยนะ
แต่ผมว่าแม่ค้าเขาก็เหมือนเดิมนะไม่เห็นจะสวยขึ้นเลย
แฟนแกคงจะแกล้งชมฉันนั่นแหละเพื่อให้ฉันรู้สึกคล้อยตามอ่ะ จ่ายมา
คือว่าแฟนฉันน่ะเขาไม่ค่อยสบายอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่
อ๋อเหรอจ๊ะ แล้วแฟนของเธอเป็นอะไรอะจ๊ะ
แม่ค้าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันมาจ่ายนะแต่ฉันไปก่อนไปเร็วๆไปเร็ว
นิด โอ๊ยไอ้พวกหน้าไม่อายเอ้ย เดี๋ยวก่อนสิเงินค่าของฉันอะ
คุณทำยังไงดีอะยายแม่ค้าร้านขายของชำอะมันมาตามเรายันหน้าบ้านเลยอะ
อ๋อ แล้วทำไมไม่ไปเปิดประตูให้เขาล่ะ
เปิดบ้านอะไรเราฉันเซ็นของมันไว้ฉันยังไม่ได้จ่ายเลยแล้วเนี่ยมันมาทวงเงินหน้าบ้านเราเนี่ยจะทำไงเรานี่เอาไงดีวะ คุณช่วยฉันหน่อยนะไปรับหน้าแทนฉันหน่อยแล้วก็บอกว่าฉันไม่อยู่
ฮะ ผมเนี่ยนะ
นี่คุณไปสิเร็วๆเลยเนี่ยมันรอหน้าบ้านแล้วนะไป
โอ้ยโอเค ก็ได้
นี่ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะออกมา
สวัสดีครับ
แล้วนี่ แฟนแกไปไหนเนี่ยฮะ
แม่ค้าหมายถึงเฟิร์นเหรอ อ๋อ เฟิร์นไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านงั้นเหรอเมื่อกี้ฉันยังเห็นมันยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านอยู่เลยพอมันเห็นฉันเนี่ยนะมันก็วิ่งหนีกลับเข้าบ้านหางจุกตูดไปเลย ไม่ต้องมาโกหกฉันไปตามมันออกมาเดี๋ยวนี้
โห แม่ค้าตาฝาดแล้วเฟิร์นไปต่างจังหวัดนู่นไม่อยู่
ตาฝาดงั้นเหรอคะ วันนี้พวกแกสองคนเนี่ยจะต้องจ่ายเงินฉัน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะป่าวประกาศให้คนทั่วหมู่บ้านนี่รู้เลยว่าพวกแกเนี่ยติดหนี้ฉันแล้วไม่ยอมจ่าย ทุกคนคะทุกคนคะมาดูเร็วค่ะว่าบ้านหลังนี้มันติดหนี้ฉันแล้วมันไม่ยอมจ่าย
เบาๆเบาๆ
หยุดแหกปากได้แล้วถ้าฉันอยากจ่ายอ่ะฉันก็จ่ายเองแต่ถ้าฉันไม่อยากจ่ายฉันก็ไม่จ่าย
ฉันถามแกจริงๆนะ แกนี่เป็นคนยังไงของแกเนี่ยฮะติดเงินฉันแล้วก็ไม่ยอมจ่าย แถมยังให้แฟนของแกเนี่ยมาโกหกฉันอีกว่าแกเนี่ยไม่อยู่บ้าน แกนี่มันหน้าไม่อายจริงๆเลย
หน้าไม่อายแล้วทำไมถ้าอย่างนั้นน่ะฉันก็ไม่จ่ายเชิญออกไปได้ละไป
เออได้แล้วอย่าให้ฉันเห็นว่าพวกแกสองคนเนี่ยไปเหยียบที่ร้านฉันอีกก็แล้วกัน
ที่รัก มีอะไรให้กินบ้างเนี่ยมีอยู่แล้วอะ
นี่คุณ ฉันไม่มีเงินซื้อของเข้าบ้านหรอกนะ
ทำไงดีอะผมหิวจนท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าคุณหิวอ่ะ มันก็มีอยู่วิธีเดียว คุณน่ะก็ไปเซ็นร้านขายของชำสิ
คุณจะบ้าเหรอคุณไปด่าเขาขนาดนั้นอ่ะป่านนี้เขาเกลียดขี้หน้าเราสองคนไปแล้ว
นี่คุณยายนั่นน่ะ วันวันลูกค้าเข้าร้านเยอะจะตาย มันไม่รู้หรอกว่าใครไปด่ามันบ้างอ่ะ
อืม มันก็จริงนะ แต่ว่า คุณแน่ใจเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมานะ
อย่าลืมเอามาฝากฉันด้วยนะ
อ้าว นึกว่าใคร แล้วนี่ แฟนแกไม่ได้มาด้วยเหรอ
วันนี้ แฟนผมไม่ได้มาด้วยแต่ว่า เขาฝากมาขอโทษเรื่องวันนั้นด้วยนะ แล้วก็อ๋อ เขาบอกมาอีกอย่างหนึ่ง เขาฝากมาว่า
ขอเซ็นได้ไหม
<laughs> ใช่ทำไมรู้อ่ะ
ฉันเดานะ แกกับแฟนของแกเนี่ยก็คงจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอก ได้สิ ฉันจะให้แกเซ็นก็ได้
จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อน ฉันจะให้แกเซ็นก็ต่อเมื่อ แกเนี่ยพาแฟนของแกมาด้วย
แฟนผมเนี่ยนะ แน่ใจเหรอว่าอยากเจอแฟนผมอะ
แน่ใจสิ
โอเค ก็ได้ แต่ผมไปพาแฟนผมมาก่อน
ฉันไม่ได้โง่หรอกนะ
มาแล้วมาแล้ว
ฉันแค่พูดเล่นไม่คิดเลยว่าแกจะกล้ามาจริงๆเนี่ย
เอ้า ก็เมื่อกี้แฟนฉันบอกว่าเธอให้เซ็นได้ไม่ใช่หรอ งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน นี่แกคิดจริงๆเหรอฮะว่าฉันจะให้แกเซ็นเนี่ย ทำกับฉันไว้ขนาดนั้นเนี่ยของเก่าไม่จ่ายยังกล้าที่จะมาเอาของใหม่อีก
นี่ แล้วเธอโกหกฉันเหรอ
ก็ใช่น่ะสิฉันก็ทำเหมือนที่เธอทำกับฉันมาตลอดยังไงล่ะ อย่าคิดที่จะไปขอเซ็นร้านอื่นอีกล่ะเพราะว่าฉันเนี่ยประกาศไว้ทั่วแล้ว ส่วนค่าของที่เธอเคยติดเอาไว้เนี่ยนะถือว่าฉันทำบุญให้ก็แล้วกันคราวเนี้ยออกไปจากร้านของฉันได้แล้ว
ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
ฉันไม่รับฝากจ้ะฉันรับแต่เงินสดอย่างเดียว
เอารอด้วยดิ
ไอ้พวกขี้โกงเอ้ย ฉันจะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบฉันได้อีก